สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขากำลังประทับใจคุณเงียบๆในตอนนี้ เขาเป็นใคร เขากำลังประทับใจคุณเงียบๆ นิ่งๆ เขาเป็นใคร เรามาดูพลังงานของคุณ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ต่อไปอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เป็นอย่างไร ไพ่จะบอกคุณว่า เทพอังคาร การเผชิญ เผชิญเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตคุณ ตอนนี้อยู่ในช่วงการเผชิญ แล้วคุณเองก็เป็นผู้ที่ที่เฉลียวฉลาดน่ะ มีความรู้ความสามารถอยู่รอบด้านรอบตัวคุณ แล้วคุณทำอะไรด้วยความไม่ประมาทของคุณอะ ความอดทน ความพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความอดทน ความมานะพยายาม แล้วคุณจะบรรลุเป้าหมาย ที่คุณคิดคุณวางไว้ได้อะ สมหวังรออยู่ เหมือนไพ่จะว่าเรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆ ความสุขความสมหวังรอคุณอยู่ เพราะใบนี้พูดถึง ถ้าบอกว่าความรักคุณเหมือนอยู่ในสนามรบ การต่อสู้ การแข่งขัน การเอาชนะ อุปสรรคปัญหา หรือคุณคบกับใคร หรือคนที่คุณรัก ในความรักอ่ะ เหมือนต้องต่อสู้ เพราะใบนี้ความอดทนแล้วเป็นอย่างไร ตัวคุณเองอ่ะ เก่งแกร่ง พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า รับผิดชอบในชีวิต ขยันนะ เพราะใบนี้พูดถึงความขยัน คุณมีความไม่ ไม่กลัวความยากลำบากอะ แล้วมีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวคุณเองในการงานในชีวิต การใช้ชีวิต สัจธรรมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เหมือนคุณเข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม ความรักคือความทุกข์หาความสุขที่จีรังยั่งยืนไม่ได้ คุณเข้าใจ รักต้องมีการพลัดพราก ความไม่เข้าใจกัน ความผิดหวัง รักด้วยเหตุผล รักคือการให้ ถ้าคุณรักใครแล้วคุณก็จะให้ ให้ความรักเขา ให้เขามีความสุข คุณก็มีความสุข คนที่คุณรัก แล้วก็เข้าใจในชีวิตอะ ชีวิตทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง แล้วหัวใจคุณก็คือสัจธรรมความเป็นจริง ในชีวิตในความรัก ไม่ว่าการงานการเงิน ชีวิตคุณ เมื่อคุณเข้าใจ ซึ่งสัจธรรม หรือคุณเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตคุณทั้งสุขทุกข์ดีร้ายมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด แล้วณตอนนี้ขุนแผนกับนางพิมพาลัย ถ้ามองดูความรัก ความรักเนี่ยพูดถึง รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ คุณมีคนที่คุณรัก หรือความรักคุณ อยู่ในห้วงแห่งความรักความเสน่หา ฝันปรารถนาคู่ครองคนรัก แต่คุณตัวคุณเองอะเพราะเพราะคุณมีมีความสามารถปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์มอง คุณสามารถมองปัญหาในมุมมองที่กว้างขวาง ถึงแม้มีความรัก ถึงแม้จะไม่รัก ถึงแม้จะวิตกกังวล แต่คุณก็เข้าใจ เข้าใจในชีวิต เข้าใจในความรัก ในการใช้ชีวิต มองปัญหาในได้กว้างอะ แล้วคุณเรียนรู้ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์มีความอดทน แล้ววางแผนชีวิต ที่ดีอะ คุณว่าจะคิดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องใช้ชีวิตความรัก คุณวางแผนชีวิตที่ดี ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ เปลี่ยนแปลงปรับตัวคุณ ได้ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ได้ แล้วรักนี้ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี รักที่ไม่ผิดศีลผิดธรรม เพราะมีสัจธรรมอะ เข้าใจในความรักในชีวิต เกิดขึ้น โมลา แล้วก็ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ดูคุณเป็นคนที่เข้าใจในในชีวิตในในสัจธรรมในความ เกิดขึ้น คุณถ้ามองดูความรักแล้วคุณมองว่าความรักคือความทุกข์อะรักที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์หาความสุขที่จีรังยั่งยืนได้ยากยิ่ง พระโคนนทิมีคนแอบส่องแอบมองคุณ แอบรักคุณ แล้วเหมือนในหัวข้อมีคนที่เขาประทับใจคุณเงียบๆ รู้สึกดีๆกับคุณประทับใจคุณ แอบส่องแอบมองคุณ แล้วเขา ค่อยพัฒนานะ รักค่อยเป็นค่อยไปช้าๆจะมั่นคง แล้วคุณเองก็แอบส่องแอบมองเขาเหมือนกัน รักที่ต้องอดทน รักที่ใช้เวลา แล้วคุณยังมีภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ และเข้าใจสัจธรรม แต่พลังงานของคุณดูดูเหมือนในชีวิตคุณความรักคุณแต่ต้องอดทนนะเพราะเพราะใบแรกตัวคุณเองพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ แต่กว่าจะถึงเส้นชัยกว่าจะถึงเป้าหมายอ่ะณช่วงนี้ณเวลานี้หรือที่ผ่านมาเนี่ย ต้องเผชิญ เรื่องราวมากมาย แต่คุณก็บรรลุเป้าหมายได้ ณตอนนี้ต่อสู้อนาคตก็มีเรื่องที่ให้ต้องแก้ไข แล้วด้วยสัจธรรมอะเมื่อคุณเข้าใจในชีวิตคุณก็ไม่ทุกข์ อยู่แบบพอเพียงสมถะเรียบง่ายไม่หวือหวา แล้วชีวิตคุณการงานการเงินคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบเรียบง่าย ในความรักก็เข้าใจ ซึ่งความรักคนรักเข้าใจชีวิต พญายมราชทุกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะดีจะร้าย แล้วชีวิตคุณทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาจบไปแล้ว จบ เข้าใจชีวิตนะเริ่มต้นใหม่ โอกาสที่ดีรอคุณอยู่ อยู่ที่ตัวคุณเองกระทำด้วยคุณอดทน แล้วก็ได้ดังที่คิดที่หวัง พญายมราช เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขสาม หมายเลขสามสิบหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขสามสิบสอง หมายเลขสอง หมายเลขสามสิบเอ็ด หรือไม่ก็เกิดปีฉลู หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายน หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร มีคนที่เขาแอบประทับใจคุณนิ่งๆ เงียบๆ แล้วคุณก็มีการวางแผนชีวิตคุณน่ะ ช้าๆ มั่นคง แล้วคุณ ณ ตอนนี้พ่อใบเนี้ยพูดถึงคุณมีความอดทนนะ รับผิดชอบเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่น เพื่อนคนรอบข้างน่ะ รับผิดชอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เกิดขึ้นกับคุณน่ะ ต้องอดทน แต่คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่า ที่คุณเหน็ดเหนื่อย ที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่ดี ในชีวิตคุณไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก รักที่อดทน เรื่องความเข้าใจ แล้วก็มีคนที่เขาประทับใจคุณนิ่งๆเงียบๆ แล้วเขาว่าคุณเป็นคนที่เนี่ย อดทนเก่งแกร่ง เข้าใจชีวิตเข้าใจในสัจธรรม แล้วเรามาดูว่าเขาเป็นใคร ประทับใจคุณเงียบๆเรามาดูพลัง พลังในตัวคุณเป็นอย่างไร พลังของคุณ ไพ่จะบอกว่าอย่างไรอีก มีพลังอำนาจเนี่ยคุณก็มีพลังมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้าด้วยความไม่ประมาทของคุณ ไม้เท้า อันนี้ก็พูดถึงพลังของคุณไปสู่ความสมปรารถนาอันแท้จริงของคุณ นี่ก็ย้ำซ้ำคุณมีพลังมีอำนาจที่มุ่งมั่นเนี่ยไพ่ก็บอกว่าด้วยด้วยพลังของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งพลังมาให้คุณไปสู่เป้าหมายอันแท้จริงของคุณได้ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ได้สำรับไว้อย่างไร เส้นทางการเดินทาง การเดินทางแต่ละก้าว คุณจะเข้าใกล้กับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากยิ่งขึ้น เข้าใจชีวิต เข้าใจตัวคุณ น่ะ เส้นทางแสงสว่างความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้า ถึงแม้ที่ผ่านมาปัจจุบันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะในแต่ละก้าวเดินของคุณทำให้คุณเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมได้มีเหตุผลเข้าใจในศาสนาที่คุณนับถืออะทั้งทางโลกทางธรรม พลังงานของคุณ เรามาดูเขาเป็นใคร แอบประทับใจคุณนิ่งๆเงียบๆอยู่ในตอนนี้ อยู่ในเขาวงกต ดูเหมือนเขาวงกตเขาทำอะไรไม่ได้เหมือนเขาอยู่ในเขาวงกตหาทางออกไม่ได้ในความรักนี้นิ่งต้องนิ่งต้องเงียบ รักที่ใช้เวลา ดูเหมือนเขาหาทางออกไม่ได้อะ แต่เขาประทับใจคุณ รักคุณ แต่เหมือนเขาจะพูดจะบอกคุณไม่ได้เพราะเหมือนเหมือนเขาวงกตอะ เขาไม่รู้จะ เขากำลังหาทางออกที่จะพูดจะบอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณเขาประทับใจคุณไม่เคยลืมคุณ ลืมคุณไม่ได้ ลืมไม่ลงตัดใจไม่ได้ หัวใจเขามีแต่คุณประทับใจคุณแต่เขาเขาได้แต่นิ่งๆลืมไม่ได้แต่ พอไปแรกมาเขาวงกตในชีวิตเขา ยังอยู่ หาทางออกไม่ได้หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเองเหมือนอยู่ในเขาวงกต มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เขาจะยอมคุณนะยอมรับสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ ซับซ้อนปัญหาซับซ้อนรักซ้อนมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาแต่งงานเขาจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้เขาจะแต่งงานกับคุณคุณคือคนที่เขาจะแต่งงานใช้ชีวิตด้วย เพียงแต่ ยังหาทางออกไม่ได้ ยังเป็นไปไม่ได้นะในมาเพื่อหาทางออกเป็นคู่กับคุณพ่อแม่ลูกนี่เขาจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ บอกให้คุณรู้ เขาจะแต่งงานกับคุณ เที่ยวเทศกาล เขา ทุกคนที่คุณเคยท่องเที่ยวไปด้วยกันเที่ยวเทศกาลด้วยกันอยู่ไกลแล้วมีความสุขคุณ แล้วเขาเหมือนเขาจะ ทุกอย่างไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการน่ะเขาอยากท่องเที่ยวไปกับคุณใช้ชีวิตกับคุณมีความสุข ที่มีคุณแล้วเขาคิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่เคยลืมคุณที่เคยท่องเที่ยวไปกับคุณมีคุณอยู่เคียงข้าง มีความสุข เขาอยากเที่ยวเทศกาลไปกับคุณ คุณเคยท่องเที่ยวแล้วเขาต้องการที่จะท่องเที่ยวไปกับคุณใช้ชีวิตกับคุณอีกแต่งงานกับคุณ ประทับใจคุณ แรกพบสบหน้า รอที่จะได้พบเจอคุณ ประทับใจคุณหรือหรือไม่ก็เป็นรักแรกพบนะ เป็นได้ทั้งคนที่คุณเคยรู้จัก แต่อยู่ในเขาวงกตยังมีอุปสรรคปัญหา หรือคุณกับเขาเขาเพิ่งพบเจอคุณ เป็นรักแรกพบ แต่ คู่กับไพ่เขาวงกต ถึงแม้จะรักคุณประทับใจคุณ แต่ก็ต้องอยู่นิ่งๆเงียบๆ เพราะยังอยู่ในเขาวงกตในชีวิตเขายังหาทางออกไม่ได้ในชีวิตเขา ตัวเขาต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาก่อน เพียงแค่พบเจอแรกพบ ก็ลืมคุณไม่ได้ ลืมคุณไม่ลงว่าคุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย นี่ก็ยังมีอุปสรรคคู่เสีย ได้แต่คิดถึงลืมไม่ได้ แต่เจอกันไม่ได้ อยู่ด้วยกันยังไม่ได้นะ เป็นคู่เสียหรือคุณกับเขาดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน ณ ตอนนี้ยังเป็นคู่กันไม่ได้อะ เพราะเป็นคู่เสีย และอยู่ด้วยกันยังไม่สมหวัง ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไข แก่แต่ไม่เก่า แต่ แต่เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ที่จะอยู่เคียงข้างเขา อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เขาจะยอมคุณในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ และเขาว่าคุณน่ะ จะเป็นคนที่อดทนอดอ่อนผ่อนตามกับเขา ระยะทาง นี่ก็ไกลห่าง มีความแตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกันนะ คนละสไตล์ หรือคุณอยู่คนละที่ แล้วอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลอ่ะ ยังมีสิ่งขวางกัน หรือคุณรู้สึกดีๆกับเขา คุณประทับใจเขา เขาประทับใจคุณรู้สึกดีๆ แต่ก็ยังอยู่ในใจอ่ะ แต่คุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะแต่งงานด้วย สรุป ปลอบใจ ต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ คุณเหมือนว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขหรือเขากำลังคิดหาทางออก ปลอบใจอะ ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออก ในชีวิตเขาเอง หรือเพื่อที่จะได้พูดคุยมาปลอบใจดูแลคุณ ขึ้นโรงขึ้นศาล ดูเหมือนมีอุปสรรคที่เขาต้องแก้ไขนะ หรือเรื่องราวระหว่างคุณเนี่ยต้องมีอุปสรรคมีปัญหา แล้วทำให้เขานิ่งๆ ประทับใจคุณอยู่เงียบๆ เพราะไพ่นี้ก็ย้ำซ้ำแรกพบสมหน้าเป็นคนที่เพิ่งพบ หรือเป็นคนที่เขา กับคุณเขายังอยู่ในเขาวงกตน่ะ มีอุปสรรคขวางหนาม รอที่จะได้พบเจอคุณ รอที่จะสมหวัง รอที่จะพูดคุยบอกให้คุณรู้ รอที่จะได้แต่งงานกับคุณ รอที่จะออกจากปัญหาได้ แต่ต้องนิ่ง ยังมีสิ่งขวางกั้น กั้นขวาง ประทับใจ ที่เป็นคุณ ตัวคุณ แล้วเรามาดูพลังงานของเขา ตัวเขาประทับใจคุณเงียบๆ คิดอย่างไร จะทำอย่างไร พระพิรุณ ความร่มเย็นมาให้คุณ เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความร่มเย็น ร่มรื่น ความรักที่ต้องใช้เวลา ประทับใจคุณ แต่คุณกับเขามีความแตกต่าง มีความเป็นตัวของตัวเองอะ ทั้งคุณและเขามีโลกส่วนตัว ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกัน ปรับทัศนคติวิถีชีวิต หรือไม่ตัวเขาเองเคยผิดหวังมาก่อน ท้าววิรูปักษ์ ตึกตองใครควรอยู่นิ่งๆ ดูชีวิตเขาตัวเขามีอุปสรรคปัญหารอบด้านนะ แล้วเขามีพลังจิตที่เข้มแข็งนิ่ง นิ่งเงียบ แต่ประทับใจคุณ รู้สึกดีๆกับคุณ หรือเขาเองเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน ทำให้เขากลัวความรัก ต้องใช้เวลาให้แน่ใจให้มั่นใจว่าเขาจะดูแลคุณได้ คุณเหมือนจะอยู่ด้วยกัน เข้าใจกันได้ เพราะนิ่งวางแผนชีวิต แล้วเขาเป็นคนหล่อคนสวยดูดีมีเสน่ห์ หรือเขาว่าคุณเอง หรือเขาว่าตัวเขาเองหรือคุณเองอะไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพ ตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขในชีวิต แล้วคุณกับเขาก็มีความแตกต่างกัน รัก เขารักคุณ กามเทพ ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก คุณคือคนในฝัน วาดฝัน ที่จะแต่งงานใช้ชีวิตกับคุณ หรือเขาต้องการมาเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ตกหลุมรัก จบอุปสรรคปัญหา เริ่มต้นใหม่ หรือชีวิตเขาเองมีอุปสรรคปัญหามาก่อนน่ะ จบปัญหาของเขาก่อน มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ประทับใจคุณ แล้วเขาจึงต้องแก้ไขทำให้เขานิ่งเงียบ เนี่ยรัก หรือคุณกับเขาเองมีอุปสรรคปัญหาจบปัญหามาเริ่มต้นใหม่ เพราะใบนี้การเริ่มร่มเย็น ร่มรื่น ความรักที่ใช้เวลา เขาจะทำอย่างไรสรุป ท้าววิรุณหก อยู่ที่ตัวเขาเองนะ เพราะเขาเป็นหลักนะให้กับตัวเองเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัวเขาเองแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แต่ต้องรอคอยอะความสำเร็จด้วยความสุขุมเยือกเย็น เขานิ่งนะ เงียบ รอคอยความสำเร็จสมหวัง แต่เขารักคุณประทับใจคุณ แต่ดูเหมือนชีวิตเขายังมีอุปสรรคขวางหนามนะนิ่งต้องแก้ไขเรื่องราวมากมาย พินิจพิจารณาตึกตองไขควรค้นหาทางออกวางแผนชีวิต รู้จังหวะเวลาที่จะพูดที่จะทำที่จะสมหวัง พอทุกอย่างจบเริ่มต้นใหม่ เขารักคุณ ได้สำหรับเขา ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีทุกข์มีสุข มีดีมีร้าย มีไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกัน นะ หรือเขา เขาว่าด้วยตัวเขาเอง ที่เขาผิดหวังเสียใจ ไม่สมหวังด้วยตัวเขาเองคิดตัดสินใจผิดพลาด นะ เขาผิดพลาดด้วยตัวเขาเองในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ทำให้เขาอดทนแล้วรักศักดิ์ศรี รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี มีความมานะพยายามให้สมหวัง หรือไม่ ถ้าไม่ใช่คุณกับเขา เขาตัดสินใจผิดพลาดเรื่องของคุณที่ผ่านมา ชีวิตเขาเองตัดสินใจที่ผิดพลาดด้วยทุกข์ด้วยเสียใจ และทำให้เขาเข้าใจนะ พญายมราชด้วยการกระทำของเขา เรียนรู้เข้าใจ และเขามาพบเจอคุณ ประทับใจคุณ คุณคือคนที่ใช่ ที่รู้ใจเขา เข้าใจเขา เพราะทุกอย่างไม่เที่ยง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสี่ หมายเลขหก หมายเลขยี่สิบหก หมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขเจ็ด หมายเลขสามสิบห้า หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดปีมะเส็ง หรือไม่ก็เกิดวันพุธ เรามาดูพลังงาน ความรู้สึกที่แท้จริงภายในหัวใจเขา คิดอย่างไร แล้วจะทำอย่างไร เขาประทับใจคุณเงียบๆ ตกหลุมรัก ห้วงแห่งความรัก การให้อภัย นะ เขาต้องการการให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้คุณให้อภัยเขา และเขาให้อภัยกับตัวเขาเองที่ผ่านมา ณ ปัจจุบัน ให้อภัย ต้องการความรัก คนรัก คนเข้าใจ หรือเขาว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา พร้อมที่จะให้อภัยกับทุกๆคน ความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณในชีวิตในความรัก ดูเขามีความสุขนะ ประทับใจคุณ ขอบคุณที่เขารักคุณ ที่คุณรักเขา ขอบคุณที่ได้มาพบเจอคุณ รู้สึกขอบคุณในความรัก ที่ได้เจอคุณในที่เขามีความรัก ด้วยการให้อภัยตัวเอง ขอบคุณที่เขาได้พบเจอเรื่องราวมากมายเข้ามา สุขทุกข์ดีร้ายในชีวิตเขา การเปรียบเทียบ เขาเปรียบเทียบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เหตุการณ์ที่ผ่านมาน่ะ ที่ผ่านมาปัจจุบัน อนาคตจะเป็นอย่างไร อยู่ในการเปรียบเทียบ บันทึก ประทับใจคุณ เขาเก็บบันทึกไว้ในหัวใจเขา เป็นได้ทั้งคนที่คุณเคยรู้จัก แล้วมีอุปสรรคปัญหา แล้วเขาเพิ่งพบเพิ่งรู้จักคุณ แต่ตัวเขาเองผ่านอุปสรรคมามากมายในชีวิต จบอุปสรรคปัญหามาเริ่มต้นใหม่ ของขวัญ คุณคือของขวัญที่มีค่าสำหรับเขา เขาจะมอบของขวัญที่ดีให้คุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ